ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะมีการเตรียมจัดงานของดีเมืองนราครั้งที่ สี่สิบแปด ค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวค่ะ ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษาหรือว่าสวนรห้านะคะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานของดีเมืองนราธิวาสครั้งที่ สี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะงานนี้นะคะมีหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายมาเข้าร่วมในการแถลงโดยปีนี้ค่ะจะมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีนิทรรศการที่มีความหลากหลายรูปแบบในเรื่องของแนวคิดนิทรรศการมีชีวิตค่ะพร้อมกับมีกิจกรรมไฮไลท์การประกวดแล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของนราธิวาสมีการแข่งขันเรือกอและนะคะเรือยอกองแล้วก็มีเรือคชสีห์ค่ะชิงถ้วยพระราชทานพระที่นั่ง ที่เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะมีการแสดงแสงสีเสียงแล้วก็สื่อผสมนะคะ Light and Sound and Mix Media ในช่วงของ ช่วง สาม คืนสุดท้ายของงานค่ะก็คือ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมสำคัญภายในงานนะครับของกองงานวันลองกองนะครับในปีนี้เนี่ยก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิดตามรอยพระปณิธานสืบสานศาสตร์พระราชา นวัตกรรมก้าวหน้าชาวนราเป็นสุข โดยมีการจัดนิทรรศการ ยี่สิบหก หน่วยงาน ห้า โซน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร รวมถึงทอดพระเนตรนิทรรศการในงานวันลองกองในวันอังคารที่ สิบหก กันยายนนี้ครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีริ้วขบวนพหุวัฒนธรรมจาก สิบสาม อำเภอรวมแล้ว สิบเจ็ด ขบวนพร้อมกับการประกวดริ้วขบวนสวยงามและความคิดสร้างสรรค์การประกวดบาสโลปชาชักและการแสดงจากศิลปินชั้นนำทุกค่ำคืนก็เชิญชวนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะไปร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์ของงานของดีเมืองนราได้ในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาค่ะ